Whisker ขยับไม่ได้ เพราะเท้าติดกาว Uno แอบชะโงกมองสะใจ Shiro เดินหลับพุ่งเข้าตู้เย็น ขวดนมร่วงใส่หัวแปะแปะ Whisker หน้าเบี้ยว เคี้ยวโอริโอ
Delicious.
Uno แอบยิ้มสอดไส้ยาสีฟัน Uno เปิดประตูแล้ว โดนน้ำราดเองขำจนเปียก ลูกโป่งใต้พรม ระเบิด Uno เดินมาพอดี ขนฟูแบบฮ่าฮ่าฮ่า Uno ลืมว่าใส่ไข่ไว้ในรองเท้าตัวเอง ไข่แตกเปื้อนเต็มเต็ม พัดลมเป่าจน Uno กลิ้งตกเตียง Whisker ขำตัวงอ Whisker พลาดตกลงไปในกล่องใส ท่าร่วงสุดฮา สามตัวล้มเป็นโดมิโน น้ำฟองฟ่วง ขนปลิวเต็มห้อง นอนเรียงหน้าทีวี หัวเราะหอบเตรียมแผนพรุ่งนี้ต่อ จบแล้วครับ พบกันใหม่ตอนหน้า ฝากติดตาม Uno กับเซอร์ Whisker หมาแมวจอมป่วนด้วยนะครับ